สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม LINE Rangers นะครับ เมื่อกี้ก็ไปตี กิเลสมาครับ ไม่ตายครับ ครับ เหลือไว้ให้ สมาชิกกิลด์ตีนะครับ เรื่องนี้แสงและมืด อันนี้เป็นธาตุไม้เหรอครับ เป็นธาตุไม้ ธาตุแสงตัวนี้ครับ ดีนะครับ ตัวนี้ดีครับ โอ้โห อยากได้ตัวใหม่บ้างนะครับ แต่ ครับ ไม่เต็มครับ เราเพิ่มบาว ซุปเปอร์แบ็กให้แม็กก่อนนะครับ ไปลุย PVP ครับ ห่างหายจาก LINE Rangers มานานเหมือนกันนะครับ โอ้โห ดีเลยครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ตัวก็กำลังปั้นนะครับ ขออภัยในเสียงที่แบบ เป็นหวัดนะครับนี่โอ้โหแชมเปญทีเดียวตายเลยเหรอ ตัวเก่าครับ เรียบร้อยโดนเราแล้วครับ ออโต้คูณ2ไปเลยครับ เพื่อนมาช่วย โอ้โห โอ้ตัวบิน ผมไม่มีตัวแก้ตัวบินซะด้วยนะครับ ไม่เป็นไร อ้าว ดีตัวภาคพื้นเขาไม่ ค่อยหนาเท่าไหร่ครับ ออโต้ไปแล้วครับ เรียบร้อย ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน บอกให้ฉันรู้ที ว่ากันแล้วมันดีอย่างไร ที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างไร ช่วยกลับมารักกันทีได้ไหม
ไม่ได้เล่นจนแบบอยู่ลีกต่ำเลยนะครับ ผ่านขึ้นมานะครับ เขาน้ำแข็งมาแล้วกดโล่ ไปเลยครับ ขี้เกียจกดครับ ออโต้คูณ2นะครับ โอ้โห ตัวเขา โอ้โห โหดมากครับ นางาโตะนี่โหดมากครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ PVP 800 โอเค ไปย่อยทัวร์ก็ได้ครับ ตัวที่ไม่ใช้ก็ตรงนี้ไปเลยครับ ไปละย่อยไปเลย ไม่ใช้อยู่แล้วครับ อัปเดตแสงและ อัปเดตฮาโลวีนครับ นึกว่าจะเป็นธาตุมืดแต่เป็นธาตุแสงสักได้ครับ ดีครับสองตัวนี้ธาตุไม้ ซอรี่ปืนช็อตกัน โคนี่แม่มดฟักทอง เกียร์ โห ไม่มีเพชรไม่มีเพชรสุ่มครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ